สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเยี่ยมบ้านเกิดของเราค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ได้กลับมาเป็นประมาณเกือบจะสิบปีแล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะออกจากพังงานะคะ ประมาณเกือบหกโมงเช้านะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปถึงฝั่งโน้นอ่ะก่อนที่จะค่ำนะคะ เพราะว่ามันก็เสี่ยงกับอันตรายเนาะ แล้วก็เราไม่ได้อยู่มานานแล้ว เราก็มีความกลัวๆอยู่เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ถึงบ้านก่อนตะวันตกดินเป็นอันว่าโอเคค่ะ บรรยากาศเช้านี้นะคะของพังงาก็เต็มไปด้วยหมอกช่วงเช้าค่ะ ซึ่งดูแล้วมีความเย็นสบายนะคะ ไม่ถึงกับว่าจะขับรถไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็ขับไปอย่างสบายใจนะคะ ดูสิคะขนาดแบบว่าแดดออกแบบตะวันขึ้นแล้วก็ยังมีหมอกอยู่เลย ตอนนี้เราก็ไปสำรวจคุณนายเรานะคะ
และแล้วเราก็มาถึงช่วงเย็นค่ะ
เดินออกกำลังกาย โอ้โห มีนกบินเพื่อความงามเป็นแบ็คกราวด์ <laughs> ชุดเดินออกกำลังกายค่ะ
อืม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 เดินธรรมดาเดิน
เออ
อย่างน้อยๆก็ได้เดิน
เดินนะคะ
เดินป่ากล้วย
ข้างบ้านเราแล้วก็ข้างบ้านลุง
เดินกล้วย
เออนกก็ได้ขึ้นสวยนะคะ ว้าว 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 นกหน้าบ้านลุงสิทธิ์นะคะ เออมันชอบอยู่บนหลังคาจังนะ เออ เฮ้ยตึงตึง
ไอ้นี่เกแหละ
กล้วยอะไรกล้วยหินเนาะ
กล้วย
หักมุก
นั่น
อืม
เรื่องว่าท้องก็ชี้
อะไร
ยา ในบ้าน
เช้าเช้าเป็นแบบอะไรที่มันสงบมากนะคะ ของ
มันเออ
ชาวซอยทรัพย์ราชาสาม
อร่อยที่เหลืออยู่
อืมแล้วก็บ้านลุงรนเขาก็กระจายไป อยู่ตาม นราธิวาสบ้าง สงขลาบ้าง บ้านนี้ก็จะไม่มีคนอยู่นานๆ ก็จะกลับมาเป็นครั้งคราวเพื่อมาดูบ้าน
ใหญ่ขนาดนี้อยู่ต้นมัน
โอ้นี่บ้านยายเบียบนะคะ
ในบ้าน อาติ้มเกม
นี่บ้านป้าติ๋มแก้ม
อืม
ตอนนี้ลูกๆนะคะ อยู่กรุงเทพและอเมริกากันหมดแล้วนะคะ ทุกทุกหลังบ้านเขาจะมีแบบ
เลี้ยง
ตื้อ ตื้อ
เลี้ยงไว้ตอน
เออ ตึงตึง ใช่
ธรรมดาเล่นนอนเช้าเช้ามันอุ่นๆอืม ได้นอนเช้าเช้าว่าเออรุ่นโลกพักเลี้ยงไล่ตอนเย็น ได้ไปได้พันมาแต่ไหน
ได้กล้วยมาแล้วหนึ่งหวี เราก็เดินกลับบ้านไปก่อนนะคะ ตึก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 อากิน
ไปหิ้วอะไรมาจากไหน
ได้กล้วยจากลุงจรูนมาค่ะ ดีดีดีด
จะไปีตลาด
เออเนี่ยเขาก็จะไปตลาดแล้วเราก็เราก็อยากจะไปเดินตลาดเหมือนกันเดี๋ยวแปรงฟันก่อนนะ เฮ้เฮ้เฮ้ดูปากหัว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 แต่เช้า เออ มามาต้อนรับแล้ว นี่มาดูคลองของเรานะคะ นี่เรากำลังจะเดินไปตลาดนะคะ บรรยากาศยามเช้าคือแบบว่าไม่ไม่มีคนเลยนะคะ น้อยคนมากที่จะสัญจรหรือว่าเขาตื่นสายกันก็ไม่รู้นะคะ ตรงนี้คือสมาคม สมาคม ตึ้งๆนี่ร้านข้าวยำของเรานะคะ อุ้ยแบบตอนมาเช้าเช้า คนเหมือนไม่มีเนาะ
ใบตองไม่มี
ใบตองไม่มี
เออใบตองไม่มีลำบาก
ปกติ ปกติเอกลักษณ์ของร้านตัวเองต้องใบตอง
ใช่
ไม่อะไรคือจุดขายไง
ใช่
เออเนาะ
ใช่เพื่อนก็จะรักษาตลอด
ใช่รักษานั้นไว้
หาไม่ทัน ไปส่งหลานอะไรเมื่อวานหาไม่ทัน
ได้มาแล้วนะคะ สี่ห่อเพราะว่าถ้าซื้อเยอะเกินไปเดี๋ยวเขาบอกว่าให้คนอื่นบ้างเดี๋ยวเขาจะงอน โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปร้านอื่นกันต่อนะ วันนี้มีตลาดนัดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาร้านเพื่อนของเราที่เราชอบซื้อกินนะคะ นี่เลยนี่เลยนี่เลย เอาแกงอะไรดี ดูข้าวของเขาและน้ำพริกของเขานะคะ ก็เราจะกินอะไรดี แล้วก็มีขายแบบขนมปัง ข้าวหมูก้อน ปังซาลาเปา อ๋อ นี่ค่ะเราจะกินลาแซค่ะ ไม่ได้กินนานละมาซื้อ ดูผักของเขานะคะ ถึงแล้ว ครกที่เข้าฝ่ามือมากเลย
มาก
<laughs>
อันนี้มันจืดนะ มันหวานที่กะทิ
อ๋อ
อ่า
แล้วใส่พิมพ์แบบไหนใส่พิมพ์ขนมอย่างนั้นเหรอ
อ่า
อ๋อ นี่นี่นี่ชุมชนค่ะชุมชนของ คนอิสลามนะคะที่แบบว่ามานั่งกิน อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง ทำเองหมดเลยเหรอ <laughs> เราจะเดินมาเอาโรตี มัตตบะนะคะมัตตบะ เอาชิ้นหนึ่งค่ะ
ชิ้นหนึ่ง
จ้ะ ไอชิ้นเล็กๆนี่อะไรอ่ะ ทำเป็นแบบคำๆอย่างนั้นเหรอ อ๋อ อ่ะแผ่นใหญ่นี่กี่บาทนะคะ สามสิบลูกไก่นะคะอนุเนื้อ
ยี่สิบด้วยยี่สิบ
อาไก่ยี่สิบโอเค โอเคจ้ะ ต้องมันต้องกินกับน้ำจิ้มไหม ไม่ต้องต้องต้องโอเคค่ะ เราจะมาดูโรงเรียนของเราเมื่อสมัยยามเด็กนะคะ โรงเรียนบ้านคุกตา ยิ่งใหญ่ใช่โอ้ แต่ก่อนนี้แบบว่า อยู่ไรๆมากเราก็จะอยู่ตรงข้าม ตอนนี้เราก็มาอำเภอของเรานะคะซึ่งเราจะ ลืมบัตรประชาชนค่ะไม่มีคนเลย ตะกี้เข้าไปจะไปทำบัตรประชาชนแต่แบบว่า <laughs> ลืม everything ทุกอย่างเลยแล้วเขาก็บอกว่ามีบัตร มีบัตรอะไรขับขี่อะไรไหมแต่สรุปว่าเราไม่มี ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะก็ เขาก็เลยบอกว่าแล้วพาสปอร์ตล่ะว่าเออจริงด้วย พาสปอร์ตมีอยู่ในรถนะคะก็เลยกลับไปเอามานะคะเดี๋ยวก็ จะได้เป็นการยืนยันตัวตนแล้วก็จะได้ทำบัตรประชาชนใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อวาน ไปลืมไว้ที่บ้านญาติไงลืมทั้งกระเป๋าเลยแล้วแบบว่า อ้าว แต่รู้แหละว่าเออมันไม่ได้ใช้หรอกคือเราจะข้ามแดนวันนี้ไงแต่ว่า บัตรประชาชนยังไงก็ มันจะหมดภายในปีนี้แล้วก็เออเออยังไงก็มาถึงบ้านแล้ว ก็มาทำเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญที่นี่คือแบบว่า แม่งคนไม่มีเลยแบบ น่าจะเร็วอ่ะเออแป๊บเดียวหรอก นะ โอเค ไป นี่ค่ะ โล่งมากค่ะ ไม่มีคนเลย ค่ะวันนี้สรุปนะคะว่าที่ไปทำบัตรประชาชนวันนี้ก็คือ เราไปทำ ไม่นานมากประมาณ สิบห้า นาทีได้นะคะ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอุ้ยใบเก่านี่แบบรูปมืดมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาจะพูดว่าอ๋อถ่ายกับเขาเนี่ยน่าจะสวย แต่มันก็โอเคละหน้ามันรูปออกมาสว่างก็ถือว่าเป็นที่พอใจนะคะ แล้วก็ทำไม่นาน ก็จ่ายค่าธรรมเนียมไปแค่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็เราก็ได้บัตรประชาชนกันมา แล้วนะจ๊ะ ก็สรุปว่า วันนี้ภารกิจในการทำบัตรประชาชน ก่อนที่มันจะหมดอายุ แล้วก็เลือกสถานที่ที่แบบว่าไม่ต้อง ลางานไปทำก็คือไหนๆก็กลับบ้านมาแล้วก็คือแวะๆไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันใกล้บ้านมาก ก็เลยโอเค สรุปวันนี้โอเค